ส่วนตะวันฉายก็อยู่โน่นนะครับตะวันฉาย สวัสดีครับพี่หลองสวัสดีครับบรรยากาศนะครับแล้วก็น้องนุกนะครับแม่ของกำปั้นพากำปั้นมาเที่ยวค่ายมวยพีเค ฝากนะครับออโต้จุดอวันการเงินมั่นคงส่วนบอลลูนก็อยู่โน่นนะ บอลลูนก็จะขาวหน่อยบอลลูน บอลลูนเอ้ยมีแห้งดิยังเห็นบอลลูนซ้อมมวย ไอ้มักแบบบอลลูน เมืองไทย <laughs> เมืองไทย เมืองไทยชอบผู้หญิงแบบไหน มักแบบไหนชอบไม่เขาเป็นคนที่ชอบผู้หญิงที่ตัวอวบหน่อย นะผู้หญิงที่จ่อยๆบ่ค่อยมักดอก แบบเมียอยู่บ้าน เอาใส่ว่ามักคนขาวๆที่บ้าน ลานลาบ <laughs> เดี๋ยวจะพาเมืองไทยไปลานลาบอยู่นะครับนะ ที่ว่านมใหญ่เมืองไทยชอบรุ่นใหญ่ <laughs> เอออย่าอายอย่าอายอย่าเกิน <laughs> เนี่ยบอลลูนซ้อมมวยนะครับนะ สวัสดีครับผมแฟนยอดวิชาด้วยนะครับผม ฝรั่งเขามีเมียบอละค่ะฝรั่งบ่มีนะครับฝรั่งมีแต่โสดๆโอ้เห็นบอลลูนซ้อมมวยแล้วผมสอนเด้ เห็นแล้วผมสะออนลูกตาผม ส่วนตะวันฉายก็เห็นแต่ตูดนะ800,000ไปทางไหนครับ800,000เล็กตอนนี้ก็อยู่ค่ายทหารเขาเป็นทหารนะครับ ส่วนหุ่นบอลลูนก็ดีดีนะครับนะ เห็นแล้วผมก็สอนบอลลูนเด้ เมืองไทยพูดถึงสเปค หุ่นแบบบอลลูนนะชอบไหม <laughs> โอ้ยเขินไป บอลลูน เมืองไทยไม่เคยชมใครมานี่หน่อยครับแป๊บนึง นี่เมืองไทยไม่เคยชมใครเลยเมืองไทยบอกว่าหุ่นสวยมากครับนี่ใช่ไหมเขาไม่เคยนี่เขาไม่เคยพูดว่าอะไร เมืองไทย <laughs> มีอะไรสิ <laughs> เอาจริงๆเขาไม่เคยชมไม่เคยพูดเรื่องผู้หญิงเลยนะครับหุ่นดีไหม อ่ะฮะ หุ่นดี <laughs> กลัว อายอายอาย แค่ถามแค่ถามแค่หยอกย้อแค่หยอกย้อกัน เมืองไทยยานเมียบ่ครับกลัวเมียมากนะหุ่นดีมากครับหุ่นดีมากนะครับนะ นี่นะ นี่ครับดูกล้ามท้องดูกล้ามท้องเมืองไทย กล้ามท้องโอ้ยนี่กล้ามท้องเมืองไทยนี่ครับ มีกล้ามท้องนะครับกล้ามท้องเมืองไทย นี่กล้ามท้องเมืองไทยนี่ เมืองไทย <laughs> ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เอ้ยเพื่อนนะ ก็ฝากนะปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศนะครับผมบอกอเล็กแน่หนูขึ้นฮอดเดอร์ นี่อเล็กรู้จักแฟนยอดวิชาไหมเขาบอกว่าคิดถึงแฟนยอดวิชา
แฟนยอดวิชา
เขาบอกคิดถึง
ไม่เข้าใจครับ
เขาบอกคิดถึงคิดถึง แฟนครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องนุครับสวัสดีครับ รู้จักไหมยอดวิชาแฟน ผู้หญิง เขาบอกว่าคิดถึง แค่บอกคิดถึงโอ้ยมึงเข้าใจบ่เนี่ยตบสักบาทสักบาท มึงบอกเข้าใจป่ะบ่ไม่ได้บ่เข้าใจบ่เขาบอกคิดถึงอยู่ โอ้ยมึงบ่รู้เรื่องอีกเนาะโอเคเย่ yesterday เย่ โอ้ยกล้ามทองเมืองไทยแม่พุทธนะ กล้ามท้องเมืองไทย <laughs> สวัสดี500คนนะครับบรรยากาศค่ายมวยพีเค เจ้าเป็นมูกับจ่าพงแมนบ่ครับไอ้ นี่ดูกล้ามท้องเมืองไทยนะครับดูร่างกายเมืองไทยขอให้น้องได้วันแชมป์วันนี้มีชิมนะครับ คิดถึง เพื่อนฝูงคิดถึงอะไรเนี้ยเขาฝากคิดถึง ไอ้แฟนของยอดวิชาบอกว่าฝากคำคิดถึงหน่อย มันรู้อยู่มันหนังทำทาซื้อได้บักกันเนี่ย มันฟอร์มมันอยากคุยกับบอลลูนกูคว้างขึ้นอยู่ด้วยทำไปเลย
กอดเอวกอดเอวกอดเอว
วันนี้ผมจะโดนลูกพี่ลงโทษ
พี่ร้องจับตูดเขาทำไมอ่ะ
กล้ามท้องเมืองไทยใหญ่มากนะครับ <laughs> ยิ้มใหญ่เลยเมืองไทย <laughs> ก็ฝากนะครับนะออโต้จุดอาวันนะครับการเงินมั่นคงนะครับนะ ก็ฝากหน่อยนะครับการเงินมั่นคงก็คือออโต้ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับนี่แหละผู้สนับสนุนวันฉลอง อาชีพวันฉลองมาแล้ว100,000 บาทโชคไฟนี้นะครับนะ เจ้าเอ็นซีไปไหนเจ้าเอ็นซีซ้อมเสร็จแล้วนะครับเจ้าเอ็นซีก็ซ้อมแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงบ่ายสอง นะครับเจ้าเอ็นซีซ้อมแต่บ่ายโมงนะครับ ส่วนตะวันฉายนะครับนะตะวันฉายก็วิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตะวันฉายนิดนึงนะครับนะ สมิงดำไปแซบสมิงดำก็ซ้อมเสร็จแล้วครับเพราะว่า ซ้อมแต่บ่ายโมงนะครับน้องๆก็ซ้อมเสร็จกันแล้วนะครับบ่ายโมงก็คือซ้อมกันแล้วนะครับที่นี่ พันโทพันเอกบุญเบกเซียนพันโทพันเอกสู้ๆครับผม ครับ อยากดูกล้ามท้องเมืองไทยอีก <laughs> เมืองไทยเขาว่าจากเมืองกล้ามท้องเมืองไทยอีก เดี๋ยวพาไปดูตะวันฉายนิดนึงครับ เอาสวัสดีครับหน่อยกันสวัสดี500คนนะครับ นี่ก็คือพระเอกของผมนะนี่ถามยืมเงินตอนนี้ก็ได้กันเอาพี่5,000นะรู้เรื่อง นี่คือน้องรักอันนี้คือให้จริงๆนะครับส่วนแสงมณีมันขี้ที่บึกแสงมณี กันที่กันบอกว่าแสงมณีชอบไปแอบเอาเมียเขาใช่ไหม ที่กันพูดอ่ะ ใช่ป่ะ กันพูดเองอ่ะ กันบอกว่าแสงมณีมันชอบไปเอาแต่เมียเขา ไม่เหมือนกันซื้อกินไหม ฮะ ซื้อกินป่ะ อ๋อเพิ่งเลิก บางครั้ง มีเป็นบางครั้ง ไม่เลิกไม่ได้นะครับเพราะเมียโหดมาก <laughs> แฟนโหดมากนะครับแล้วเวลาแฟนโมโหเนี่ยเขาจะเอาเชือกในล่ามไปเลยแล้วก็เอาไม้ฟาดนะครับ อันนี้แฟนเขาซาดิสจริงตีนะครับตี โอ้ยถือซ่อมมาได้พ่อแฟน เนี่ยครับ พ่อเจ้าแฝดนะครับโตมาก็จะลูกไปอยู่ค่ายบูมเด็กเซียน <laughs> ครับ ฝากไปติดตามด้วยช่อง YouTube ก็มีนะครับนะ ช่อง YouTube ก็ อะไรนะครับ
เอกมันโท PK Channel ครับ
พันโทพันเอก
PK Channel
ไอ้บูมเด็กเซียน Channel เอาบักลามาสวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน บักลาเคยเห็นนั่นบักลาเบิ้งกล้องก่อนบักลาเคยเห็นพ่อกับแม่สีกันบ่ เคยครับ เคยครับตัว เอาบักลาหันหน้ามานั่งนี่ก่อนสวัสดีครับไหม เคยบ่บักลาเคยเห็นมันบ่ เคยครับ อันพ่อกับแม่ผู้ใดอยู่ข้างเทิง ผู้ใดพ่ออยู่ข้างเทิง พ่ออยู่ข้างเทิง <laughs> พ่ออยู่ข้างเทิงแม่ FC จาก
ผู้หญิงมาเยอะ
มาเยอะๆส่วนมากคนก็ชอบตะวันฉายนะครับ ส่วนตะวันฉายแฟนโหดมากนะครับนะ
เขาก็น่าจะหวังมาฟันตะวันฉายอ่ะ
หวัง มันก็มีหวังอยู่นะครับส่วนตะวันฉายเรานี่ก็เป็นนักมวยที่รูปร่างหล่อแต่แฟนจะเป็นคนที่โหดมากนะครับ
เลิกแล้วก็น่าจะเป็นดาราแหละผมดูแล้ว
ถ้าแฟนจับได้เนี่ยคือว่าเอาแส้ จริงๆดิ เมียไม่ตีดิ
เมียตี
วันนั้นอยู่โต๊ะสนุกเมียก็เอาไม้ฟาดเอา
ไหนบอกว่าไม่มีเมีย
มีแล้วเมียโหด
เมียวน
<laughs> กัน เมีย เอง หยอกนะยังโสดยังโสดน้องก็แค่มีแฟนแค่มีแฟนนะครับ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวพัทยาสักครั้งอยู่
ได้ไป
จะพาไปกินไอ้ปลาหมึกช็อต
เมือง
ไปกับใครอ่ะ
ปลาหมึกสดอยากไปเที่ยว
พัทยา ไปเมียใหม่เหรอ
อ่ะ
ไปกับเมียใหม่
เดี๋ยวหาสายคน
ไม่ทำไม่เสียต่อยมวย
ที่รัก ที่รักมานี่เนี่ย ที่รักมานี่เนี่ย ที่รักมานี่ ที่รักมานี่เนี่ย สวัสดีค่ะหน่อย มายา มายาสวัสดีค่ะหน่อย มายาสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะหน่อยครับพอดีไลฟ์สดครับสวัสดีค่ะหน่อย นี่มายาก็จะเป็นคนที่มายาครับ โสดนะมายามายาชอบกินกล้วยอะไรนะที่บอกอ่ะกล้วยหอมกับกล้วยไข่ชอบกล้วยอะไรครับ ชอบกินกล้วยไข่ไหม ฮะ ไม่ชอบ ไม่รู้จักกล้วยไข่ชอบกินแต่กล้วยหอม <laughs> อ่ะ ชอบกินกล้วยอะไร อ้วน อ้วน บรรยากาศในค่ายมวยนะครับคนไหนที่ต้องการมาเรียนมวยไทยก็มาได้นะครับนะ ก็มีผู้หญิงอะไรก็มาเรียนเยอะอยู่นะครับ คนไทยคนอะไรส่วนมากคนไทยก็ซ้อมแต่บ่ายโมงบ่ายสองก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็มีครูมวย แป๊บนึงนะครับกล้องผมไม่ชัด ฮัลโหล ฮัลโหลผมมาเตอร์ สวัสดีครับ สวัสดีครับพูดไทยได้ไหมครับ โอ้เดี๋ยวครับผมมาเตอร์
My friend มาพี่ช่วย
อ๋อ my friend อ๋อ อ๋อพูดไทยได้ไหมครับ อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อย ผมอยากไปชกฝรั่งเศสนะ ครับครับ อยากไปชกฝรั่งเศสนะครับนะ โอเค มันไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหา อ่ะ มันเสียงมันดัง ทูมโลทูมโล นี่นะครับนะโปรโมเตอร์เขาก็ติดต่อมานะครับจะวันฉลองไปชกนะครับนะ ก็ไม่รู้ อาจารย์สวัสดีครับนี่อาจารย์จับเป้าวันนี้เชื่อไหมว่าทั้งค่ายเนาะอาจารย์ ยังยอมรับว่าแกสุดยอดมาก ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จับหมด เชื่อไหมครับว่านักมวยค่ายพีเคกับไม่ว่าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเกือบ 70-60 คนนะถ้าเต็มที่อาจารย์จับคนเดียว แข็งแรงมากครับแข็งแรงมากจริง จับหมัดจับอะไรนี่อันนี้ก็ดูดิครับหลังจากจับคนไทยจับอะไรแกก็สุดยอดมากนะครับ นี่ครับบอลลูนโอ้โห นี่ครับ เป็นไงล่ะบอลลูนสุดยอดไหมล่ะ นี่คือสุดยอดมากนะครับบอลลูนโอ้โห อาจารย์ก็สุดยอดมากร่างกายแข็งแรงมากนะครับอาจารย์ ได้นะครับอาจารย์นี่ต้อนรับเสมอนะอาจารย์ ครับผมนี่คือสุดยอดมากอาจารย์ครับ บรรยากาศในค่ายมวยส่วนคนไทยก็ซ้อมเสร็จแล้วครับบางคนก็ซ้อมแต่บ่ายโมงเมืองไทยบางกามทองเมืองไทยอีกรอบนะ ครับ กามทองเมืองไทยนะครับนี่ บรรลุน ไอ้กับเขามาสมกันปะ ผสมปะ เออ <laughs> ให้หน่อยให้หน่อย ให้กำลังใจ เมืองไทยน้องเมืองไทยหน่อยว่าจะชก ONE Championship จะชก ONE Championship ไอ้วันไหนนะ ขอให้ได้โบนัสโบนัสมีแล้วล่ะขอให้ชนะเอาอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย นี่ ว่าเย่เพื่อนให้กำลังใจดิ นี่ว่ายกมือไหว้ด้วยน่ารักมากเลยนะครับผมไอ้อวยพรอีกรอบหน่อย น่ารักน่ารักมากนะครับบอลลูน เอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับก็ฝากนะครับออโต้จุดอาวันนะครับการเงินมั่นคงมากนะครับแล้วก็ ปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศนะครับคนไหนสนใจเรื่องปลาร้าสับก็ทักมา ส่วนออโต้จุดอาวันการเงินมั่นคงมากนะครับผมสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ